สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระมาแล้วนะครับผมวันนี้ นะฮะมาชมพระปิดตา ดูแต่ข้างหน้านี่ นะครับเดาได้ไหม เหมือนของหลวงปู่โต๊ะไหมเนี่ยนะฮะหรือของเหมือนของสมเด็จพระสังฆราชไหม นะฮะ นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้เนื้อเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ ด้านหลังฟึบ เขาจะเขียนว่า วัด ท่ากระบือ วัดท่ากระบือผิดนะครับ <laughs> ผิดนะครับเขาเขียนว่าวัดทางกระบือนะครับวัดทางกระบือนะครับ27อะไรเนี่ยมีนา37นะครับข้างหลังก็จะเป็นลันยันอย่างนี้นะฮะ ก็ พระปิดตานะครับ เขาเรียกอะไรหลวงพ่อจะเรียกว่าหลวงพ่อสุขไหมหรือต้องเรียกว่าหลวงปู่สุขนะฮะ พระปิดตาหลวงปู่สุขวัดทางกระบือนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับหลวง ปู่สุขนะครับหรือพ่อสุขหรือหลวงพ่อสุขนะหรือหลวงปู่สุขเนี่ยนะครับผมของวัดทางกระบือเนี่ยนะก็เป็นเกจินะครับที่มีชื่อเสียง พื้นบ้านนะครับ ใน เขาเรียกอะไรในจังหวัด นครนายกอีกรูปหนึ่งนะครับผมก็ เขาบอกว่า ก็พุทธคุณของท่านท่านก็ดีทุกอย่างนะเขาว่านะครับเรื่องความเขาเรียกอะไรเรื่องความบู๊ก็มี เรื่องความบุญก็มีนะครับส่วนมากเขาว่าออกบู๊แหละนะครับออกเรื่องเหนียวเรื่องคงนะครับผม ก็เก่งในเรื่องของ อะไรนะพอกแป้งไล่คุณไสย นะครับพอกแป้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอกแป้งยังไงแต่ตามข้อมูลเขาบอก เก่งในเรื่องของใครที่โดนคุณไสยนะฮะโดนคุณไสยโดน อะไรอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับมนต์ดำ โดนใส่ของว่าง่ายๆนะครับก็ ไปให้หลวงพ่อช่วยรักษานะก็จะทำการพอกแป้งไล่คุณไสยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ รักษาโรคนะครับเก่งในทางคุณว่านคุณยานะครับเก่งในการว่านเกี่ยวกับ ทำว่านทำยารักษาโรคกับผู้ที่เขาเรียกอะไรป่วยแล้ว คือไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายหรือป่วยที่แบบว่า แพทย์วินิจฉัยโรคไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาให้ท่าน นะครับช่วยทำการรักษาให้นะก็เก่งนะครับวัตถุมงคลก็มีประสบการณ์นะครับ หลายๆด้านนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องเหนียวก็มีเหมือนกันนะครับผมเรื่องเมตตาก็น่าจะออกแนวเขาเรียกอะไร ก็ต้องเป็นพระปิดตาแหละนะเรื่องเมตตามหานิยมเนี่ยเห็นไหมฮะ ปิดแบบนี้เขาเรียกปิดมหาลาภนะครับปิดมหาลาภนะครับผมปิดด้านบนอย่างเดียว นะครับเนื้อเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผม นะครับ วัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคลของท่าน ก็สร้างอยู่ หลายรุ่นนะครับก็เลือกเอาเราชอบรุ่นไหน ชอบการออกแบบแบบไหนนะครับเราก็เลือกเอานะครับผมเลือก เอาที่ชอบเอาที่กำลังศรัทธาเรามีนะครับอันนี้ผมได้เป็นพระปิดตามาเพราะว่าดูแล้ว เนื้อหามวลสารค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมนี่ผิวเนื้อนะครับนี่นะครับ ปิดตามหาลาภนะใครที่ชื่นชอบสายพระปิดตาแต่อยากได้พระดีราคาถูกนะฮะก็ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะทางอีกสำนักหนึ่งนะครับเป็นเกจิพื้นบ้านนะครับนั่นแหละนะครับผมยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรยังไม่รู้จักกัน กว้างขวางสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้รู้จักกันกว้างขวางสักเท่าไหร่ ก็นิยมกันเฉพาะในพื้นที่นะครับเฉพาะในพื้นที่ เท่านั้นนะครับยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังไม่ได้แบบว่าถ้าไปพูดถึง แบบคนต้องรู้จัก กัน ทั่วประเทศก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะครับผมเป็นเกจิ ที่เก่งในพื้นที่ก็เก่งนั่นแหละแต่ว่าคนเขารู้จักแค่ในพื้นที่นะครับผมนิยมเช่าหากันในพื้นที่นะครับผมเนี่ย เขาเรียกปิดตาจัมโบ้ไหมใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นะครับด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะฮะ นะครับ ก็ ของดีนะครับของดีหนึ่งในของดีราคาถูกที่นำมาให้ชมกันช่วงนี้ยังไม่มีพระแพง <laughs> นะครับเพราะยังไม่ได้มีสตุ้งสตางค์ในการเช่าหาบูชาสักเท่าไหร่นะครับก็ดูพระ หลักอยากเขาเรียกอะไรนะมาลายยาอยาก <laughs> ดูพระหลักย่อยต่างๆนานากันไปนะครับดูต่างๆกันไปนะครับ เพื่อ เป็นแนวทางเนาะนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ ศึกษานะครับสะสม นะครับ นะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับ ส่วนผมก็ ไม่ได้เขาเรียกอะไร ไม่ได้ค่อยได้ห้อยพระเกจิ <laughs> ห้อยแต่พระกุนะครับผม ใครที่ชื่นชอบพระเกจิเนาะนะครับ พื้นบ้านง่ายๆเลยอย่างนี้นะครับ คงไม่ต้องไปส่องลงกล้องอะไรนะครับเพราะว่า คือ ไม่น่าจะมีเก๊นะครับไม่น่าจะมีเก๊ของยังคือพูดง่ายๆคือยังไม่ได้มีราคานะครับพระเครื่องยังราคายังไม่แพงนะครับก็ยังไม่มีคนทำเลียนแบบออกมานะครับผม เป็นพระที่หาง่ายราคาถูกนะครับผมพบเจอได้ทั่วไปนะครับพบเจอได้ทั่วไปนะครับ พบเจอได้ทั่วไป เพราะราคายังไม่ได้ขยับเลยนะครับ ก็ เขาเรียกเหมาะที่จะเช่ามา เหมาะที่เช่ามาแขวนพึ่งพุทธคุณนะครับผมไม่ได้เหมาะที่จะเช่ามาแล้วขายไปนะเพราะว่า ราคาก็ไม่ค่อยขยับราคาไม่ขยับเลยนะครับผมก็พูดกันตามความเป็นจริงนี่แหละเนาะ แต่เก็บไว้ก็ไม่เป็นไรถ้าคนชอบในเรื่องของเก็บในสายคณาจารย์ต่างๆนะก็เก็บไว้ก็ได้นะครับหรือจะเช่ามาแขวน นะครับ ก็ เช่ามาแขวนดีที่สุดแล้วนะครับก็อย่าไปซีเรียสเรื่องว่าต้องซื้อมาแล้วขายไปเสมอไปนะครับผมมีพุทธคุณคุ้มตัวอย่างแน่นอนนะครับมีประสบการณ์ มากๆสำหรับคนที่นำไป บูชาพึ่งพุทธคุณนะครับ มีประสบการณ์นะครับพระมีประสบการณ์นะครับไม่ใช่ไม่มีประสบการณ์นะเห็นราคา ไม่แพงไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่มีประสบการณ์นะมีประสบการณ์แต่ว่าคนเขายังไม่นิยมนะเราจะเก็บไว้ในอนาคตก็ได้ในอนาคตอาจจะนิยมกันก็ได้นะครับผมเพราะว่าพระ ดียังไงก็ต้องมีประสบการณ์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับพระเครื่องต่างๆนะครับผม หลวงพ่อก็ท่านก็เก่งนะครับถ้าสร้างวัตถุมงคลไว้เยอะเหมือนกันนะครับมรณะ ท่านละสังขารปีเท่าไหร่ปี5กว่าๆนี้ใช่ไหมนะครับผม นะครับ ก็ถือว่ายังเป็น พระใหม่อยู่นะครับปี37นี่37ก็ถือว่าเป็นพระใหม่ นะครับผมก็ยังไม่ได้เก่ามากไม่ได้เก่าเลยแหละพระใหม่แต่ว่า เกจิอาจารย์ก็เขาเรียกอะไรอยู่ในยุคที่ ดี ที่ขลังที่ขลังในช่วงในยุค เขาเรียกอะไรยุคเขาเรียกเป็นยุคที่เกจิขลังๆเยอะ เป็นยุคที่เกจิขลังๆเยอะนะครับอีกนึงก็ขาดการโปรโมทด้วยแหละนะครับขาดการโปรโมทด้วยนะครับถ้ามีการโปรโมทเนี่ย ก็คนอาจจะรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็คนก็จะได้เรียกนิยมนะครับนิยมวัตถุมงคลของ ทาง วัด ทางกระบือเยอะขึ้นนะครับแต่วัตถุมงคลมีเยอะนะครับ ไปเสิร์ชดูวัตถุมงคลของวัดทางกระบือนี่มีเยอะด้วยมีตั้งแต่หลักสิบยันหลักพันเลย นะครับยันหลักพันเลยนะครับแต่อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่หลักสิบหลักร้อยนะครับถ้าเช่าหากันก็น่าจะไม่เกิน300นะครับผมสภาพนี้ก็คงจะไม่ได้เกินไม่เกิน200นะอย่างเงี้ยไม่เกินนะน่าจะอยู่ที่100เดียวซื้อง่ายขายคล่องก็100เดียวนะครับ แต่เปี่ยมด้วยพุทธคุณนะครับอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ พระปิดตาใครที่ชื่นชอบพระปิดตาเนาะนะครับพระปิดตาก็ เขาเรียกอะไรจะเด่นในเรื่องของ เมตตามหาลาภนะครับเมตตามหาลาภอำนวยโชคลาภนะครับผมใครที่ ค้าขายฝืดเคืองการเงินหมุนเวียนไม่เขาเรียกอะไรไม่คล่องนะครับก็ต้อง บูชานะครับพระปิดตานะครับจะได้อำนวยความราบรื่นลื่นไหลในการ ทำมาค้าขายให้เกิดการหมุนเวียนคล่องมือขึ้นนะครับผมนี่นะครับเขาก็เลยต้องสร้างพระปิดตาขึ้นมานั่นแหละ นะครับถ้าปิดแบบเฉพาะบนอย่างเดียวเนี่ยนะครับปิดเฉพาะบนอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียก พระปิดตามหาลาภถ้าปิดบนปิดล่างปิดหูปิดท้ายปิดอะไรปิดทวารทั้งหมดอ่ะเขาเรียกพระปิดตามหาอุดนะครับก็จะเด่นในเรื่องของทางคุ้มครองนะครับมหาอุดหยุดกระสุนนะครับก็ ประมาณนั้นออกทางบูบูนะครับแต่ถ้าปิดเฉพาะด้านบนอย่างเดียวปิดเฉพาะหน้าอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่า ปิดตามหาลาภนั่นเองนะครับก็จะเด่นไปทางโชคลาภให้คุณทาง โชคลาภทำมาค้าขายออกทางทำมาหากินนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมอ้าว นะครับผมสำหรับรายการไร้สาระนะครับผมก็ ชมพระเก่านะครับพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็คลิปสั้นๆหน่อยนะครับผม ไม่ได้ลงกล้องไม่ต้องชี้ตำหนิเนาะ <laughs> ยังไม่มีแท้ไม่ได้มีเก๊นะครับแท้ดูง่ายอยู่หรอกนะครับผม นะครับผมก็ดูพระเก่าพระใหม่พระแท้ไม่แท้สลับกันไปนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะนำพระอะไรมาให้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ